ธุรกิจครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับตัวที่เป็นหัวข้อข่าวใหญ่ๆเลยก็คือว่า ล่าสุดเนี่ยเราได้ ร่วมลงทุนกับ GULF ด้วยการนำเอาโครงการลม จำนวน170เมกะวัตต์เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เชิญชวน GULF เนี่ยให้เข้ามาเพิ่มทุน ได้เม็ดเงินมาประมาณสัก 5,000 ล้าน ทาง CFO คุณโอเนี่ยก็เอา 5,000 ล้านก้อนนี้ ไปจ่ายคืนเขาเรียกว่าไม่ต่อหุ้นกู้ที่มีอยู่ 2,800 ล้าน ดอกเบี้ยสัก 4.1 กว่าๆเนี่ยเมื่อประมาณต้นเดือน 7 หลายคนก็ตั้งคำถาม อยากให้เราตอบให้ได้ว่า ทำไมจึงปล่อยของออกไปให้เขาถือ85 เมก รายได้ก็จะต้องลดลงใช่ไหมกำไรก็ต้องลดลงใช่ไหม คำตอบก็คือว่า GUNKUL เองเนี่ยคิดหนักอยู่2ประเด็นใหญ่ก็คือ งานนี้มันต้องถอยเพื่อก้าวคำว่าถอยเพื่อก้าวหมายความว่าอะไรเขาหมายความว่า 1พันธมิตรธุรกิจรายนี้เป็นรายสำคัญและดีที่สุดในประเทศไทยแล้วใช่ไหมหรือไม่ คำตอบก็ต้องตอบว่าใช่ฮะเพราะ GULF Renewable Energy เนี่ยเป็นบริษัทพลังงานเบอร์หนึ่งเมืองไทยอ่ะถูกต้องไหมครับ ข้อถัดมาก็คือว่าเรากับเขาตกลงเรื่องอะไรกันเราบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องโครงการลม GULF กับGUNKULจะทำร่วมกันที่ JV นี้เท่านั้น ต่างคนจะไม่เอาไปทำกับคนอื่น เราก็จะมีสิทธิ์ first right ในการที่จะเลือกดูว่าถ้าจะไปทำกับคนอื่นเราขอใช้สิทธิ์ซื้อก่อน ถ้าเราจะไปทำกับคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์จะใช้สิทธิ์ซื้อก่อนงั้นก็แปลว่าสิทธิ์เหล่านี้ มันบังคับไกลๆให้ทั้งคู่เอามาเทรวมกันอยู่ที่กองกลางใน GULF Renewable ตอนนี้ ในไตรมาส 3 มันก็จะมีวิธีการบันทึกบัญชีต้องบันทึกกำไรขึ้นมาก้อนหนึ่งเขาเรียกว่ากำไรจากการลดสัดส่วนการลงทุน อันเกิดจากการตี Fair Value ตามมาตรฐานบัญชี ดังนั้นใน Q3 จะมีกำไรที่เราเรียก one shot หรือ one time เนี่ยโผล่ขึ้นมาบรรทัดหนึ่ง เราเชื่อมั่นว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ย จะทำให้กำไรสำหรับปี 2565 เนี่ย ดีกว่าปีที่แล้วไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้ผลกระทบมันก็จะไปเริ่มเกิดเอาตอน Q4 ว่ารายได้เนี่ยมัน drop หายไป ก็จะเห็นภาพชัดๆเลยก็คือปี 2566 ทั้งปี จากเคยมีรายได้จากการขายแล้วก็มีกำไร800 กว่า 900 ล้านมันต้องหายไปประมาณสักครึ่งนึงเกือบ400 ล้านโดยประมาณ เขาก็ถามว่าแล้วGUNKULเอาอะไรมาชดเชย คำตอบก็คือว่า พอเป็น JV ปั๊บเราถอดสินทรัพย์หนี้สินออกรายได้กับตัวต้นทุนก็ถอดออกด้วย ข้อดีของการถอดออกก็คือว่า หนี้สินและทุนของกิจการจากเดิมเคยอยู่ 2.2 2.4 แถวนี้นะครับ มันจะ drop ลงมาเหลือแค่ 1.3 เท่าเอง ภายใต้การถอดสินทรัพย์หนี้สินออก ซึ่งเป็น project finance ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยถอดออก มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยเบาหวิวเบาขึ้น เราสามารถสร้างเงินกู้เพิ่มเติมจากเดิมได้ในวงเงินอีก 17,000 ล้านบาท ภายใต้กรอบ 17,000 ล้านบาทนี่เองเนี่ยจะช่วยอะไรเรา ถ้าวันนี้ PDP แจ้งว่าเรามีโครงการลม ตามที่รัฐได้กำหนดเป็นแผนไว้แล้ว 1,500 เมกตลอดระยะเวลาที่จะต้องเอาเข้า 7-8 ปีข้างหน้านี้ เราเชื่อมั่นว่าถ้าGUNKULใส่สัก 15,000 ลงไปเป็นทุน ทางGULFใส่สัก 15,000 ลงไปเป็นทุน 2 คนใส่ไปเท่ากับเท่าไหร่ครับ 30,000 นี่คือทุน 30% จริงไหมครับ แล้วถ้าไปทำ project finance ได้ก็แปลว่า ทั้งคู่มีความสามารถในการจะทำ ลักษณะของ project cost เกือบแสนล้าน งั้นก็แปลว่าสิ่งที่GUNKULทำวันนี้ก็คือ ถอยเพื่อก้าวไปว่าอะไร 1 เพื่อให้ตัวเบาลงทุนเพิ่มได้ ในวงกรอบร่วมกับGULFที่แสนล้าน นะครับ ข้อถัดมาคือโครงการลม ซึ่งมีอยู่ราวประมาณ 1,500 เมก GULF กับGUNKULก็ต่างคนต่างเตรียมพื้นที่เอาไว้คนละ 7-8 แห่ง ใครเข้าได้ก่อนหรือได้ PPA ก่อน ก็เอามาใส่เข้ามาอยู่ในกองกลางนี้ เราก็คาดการณ์ว่าGUNKULกับGULFเนี่ยตั้งโจทย์อยากจะทำเรื่อง renewable กรอบ 5 ปีนี้ประมาณ 1,000 เมกะวัตต์ โดย 1,000 เมกเนี่ยแยกเป็นเรื่องลม 500 เมก ซึ่งมีแผนอยู่ 1,500 ของ PDP แผนนะครับ แล้วก็จะทำโซล่าซะ500 เมก หลักการเป็นนี้ครับ เมื่อวานนี้เราได้ไปเยี่ยมชมกังหันลมมา ต้นหนึ่งประมาณ 2 เมกฮะแต่เดี๋ยวนี้ต้นใหม่เนี่ยขั้นต่ำ3 เมกถึง 5 เมกแล้ว แล้วเมกหนึ่งเนี่ยใช้กรอบวงเงินลงทุนประมาณสัก 70 ล้าน ถ้าเราแจ้งว่าอยากจะทำสัก500 เมกต้องเอา 70 ไปคูณครับ เมื่อตก 35,000 ล้าน ใน 35,000 ล้านเนี่ย GULFยกประโยชน์ให้GUNKULข้อหนึ่งคือ ให้เราทำ balance of plant ภาษาพวกเราเรียก EPC แล้วกัน งั้นก็แปลว่ากังหันหนึ่งต้นเนี่ยต้องไปทำฐาน ต้องไปทำโครงเพื่อมันเสาปัก ต้องไปติดตั้ง ต้องไปเดินสถานีย่อยไฟฟ้า ต้องไปเดินสายส่งเพื่อไปขายไฟอีกเขตละ 6-70 กิโล เพราะว่า site หนึ่งเนี่ยมันจะไม่เกิน 60-80 เมกะวัตต์โดยประมาณ งั้นแปลว่า 500 เมกเนี่ยควรจะมีประมาณ 8-9 site ให้GUNKULได้ทำเรื่องนี้ เราคาดการณ์ว่า balance of plant หรือ EPC ชุดนี้5 ปีนี้จะตก 10,000 ล้านบาท ในการทำก่อสร้าง GUNKUL ก็มีแนวคิดอยากจะเอาบริษัทที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะคือ GPD ซึ่งเป็น Value GUNKUL Power Development เนี่ยเข้าไปดำเนินการเรื่อง Balance of Plant แล้วเตรียมจะ spin off มันเข้าตลาด เหตุเพราะว่าชุดนี้มันมีรายได้อยู่ประมาณสักปีละ 2,500 ถ้าได้กรอบเรื่องนี้เข้ามาอีกปีละ 2,000 ล้านเขาก็โต 100% ภายในกรอบ 5 ปีข้างหน้า ก็เห็นควรจะได้ spin off ออกไป อันนี้ก็เป็นภาพที่สอดคล้องกันนะครับ ภาพถัดมาก็คือว่า แล้ว PPA จะมาเมื่อไหร่ล่ะ มันถึงจะได้ทันกับรายได้กับกำไรที่หาย เราก็บอกว่ากำไรที่หายเนี่ยเราตั้งเป้าว่าหายสักประมาณครึ่งหนึ่งคือ 400 ล้านจากโครงการลม แต่ว่าทางคุณโอ CFO เราเนี่ยก็ เอา 4,000 ล้านเนี่ยไปปลดเงินกู้และหุ้นกู้ออกหมดเลย average ดอกเบี้ยประมาณสัก 4% เศษๆแล้วกัน งั้นก็แปลว่าดอกเบี้ยจ่ายที่เคยจ่ายอยู่เป็นปกติและอยู่ในคอนโซลงบก็ไม่ต้องจ่าย เมื่อไม่ต้องจ่ายก็ควรจะประหยัดขึ้นเท่าไหร่ครับ ประมาณสัก160 ล้าน งั้นเราก็เลยเชื่อว่าไอ้400 ล้านที่หายไปตอนนี้โดโป้เรื่องอะไรแล้วครับ ดอกเบี้ย ประมาณ 160 ล้าน อีก1,000 ล้านเอาไปฝากอยู่ครับ ก็พยายามจะหาที่ฝากสักเปอร์เซ็นต์2%เราก็เชื่อว่าสิ่งที่หายไปอ่ะ มาลุมมาตุ้มแล้วประมาณสักครึ่งหนึ่งคือหายไปราวประมาณ200เศษล้านบาท แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือ Ecosystem ของ GULF เนี่ย ที่เพิ่งไป Take over ทั้ง ได้ InTouch มาแล้วได้ Just Eat มาแล้วได้3บอดแบนมาแล้ว 3BB ใช่ไหมครับ แปลว่าอะไรสินทรัพย์ของเขาได้ต้นสัญญาณส่งมาทั่วประเทศนะ หลายพันต้นมากเลยนะ เราก็ แจ้งไปว่าช่วยดูพิจารณาดูเรื่องระบบสำรองไฟของสายส่งเสาส่งให้หน่อย ไม่ต้องมากเอาติดสักที่ละ 6-10 แผงคูณประมาณสัก 5,000 ที่ก็มหาศาลแล้วครับ งั้นก็บอกว่าระบบนิเวศหรือ Ecosystem ของ GULF เนี่ย กำลังช่วยเอื้อประโยชน์ให้GUNKULเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำ EPC ขึ้นมาชดเชย ในจังหวะที่ ตัว PPA ลมยังไม่ได้ออกและอยู่ระหว่างการจะยื่น กอบกับไอโซล่า500 เมกเนี่ยภาครัฐเองเนี่ยในฐานะที่ไปแถลงอยู่ที่ COP26 ที่สกอตแลนด์เนี่ยและอยากจะกลายเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนเครดิตเป็นศูนย์เนี่ยอยู่ใน 40 ปีข้างหน้า ไอ้ผู้นำที่จะต้องดำเนินการคนแรกเลยค่าไฟตอนนี้ปรับจาก4บาท10เป็น5บาทถ้วนแล้วเพราะฟรีไอ้ถ้า FT มันเพิ่มขึ้นประมาณจะ70 กว่าตังค์ ก็จะนำเอาพวกโรงพยาบาลโรงเรียนที่ใหญ่สำคัญของรัฐเนี่ยมาเริ่มติดตั้งโซล่าก่อน เราก็เข้าใจว่าหมวดเนี้ยที่เป็นโซล่าราชการเนี่ยเราจะเข้าไปดำเนินการและคาดหวังว่า 5 ปีเนี่ยจะมี 500 เมก ก็เฉลี่ยปีละ 100 เมก ดังนั้นเราก็เลยเชื่อว่า ภาพที่ต้องการหากำไรมาชดเชยอีกสัก200 กว่าล้านจากที่ เราให้ส่วนแบ่งนี้ไปกับทาง GULF เนี่ย ก็น่าจะได้รับชดเชยมาจากดอกเบี้ยที่เราประหยัดได้กับ EPC ที่จะมาชดเชยเรื่องโซล่าแล้วก็ Ecosystem ทั้งหลายเหล่านี้จะมาช่วยส่งเสริมเพราะว่าGUNKULยังไปเป็นพันธมิตรกับ Origin ก่อนหน้านี้ 7 วันที่แล้วคือพฤกษาจะส่งลูกบ้านมาให้อีก 12,000 หลังใช่ไหมครับแล้วก็ทั้งเจมาร์ทนะครับที่จะเป็น Distribution ทั้งตัวแผงเจมาร์ทอยากจะเอาซิงเกอร์เป็นตัวขาย solar kit ให้กับลูกค้าซิงเกอร์ทั้งหมดนะครับผมทั้งหลายเหล่านี้จะช่วยปรับปรุงทำให้ดูเหมือนกำไรที่ ขาดพร่องไป220ล้านเนี่ย เราเชื่อว่ากัญชงกัญชากับเรื่องของกลุ่มเหล่านี้จะชดเชยทันกันพอดี เนื้อหาก็จะไม่พร่องลง แล้ววันใดที่มี PPA ใหม่เข้ามาจะเกิดขึ้นเป็นข่าวดีใน Q1 Q2 ปีหน้า ผมก็เชื่อว่า Target Price ของGUNKULจะดีขึ้นหลังจากที่ได้รับ PPA ใหม่ครับ แล้วสิ่งที่เราคาดหวังว่าวันนี้เรามี700 เมกพอGULFเข้ามาร่วมทุนทำให้สัดส่วนในของลมเนี่ยเราเหลือ85 เมกหรือว่าถอยลงไป85ก็ทำให้ตัวเรามีอยู่ประมาณสัก600กว่า แต่กรอบ5ปีนี้เองเนี่ย เราตั้งใจจะทำ Renewable ร่วมกับGULFอยู่ที่ 1,000 เมกก็จะเป็นสัดส่วนของเราครึ่งหนึ่งอยู่ที่500จะทำให้ target ของGUNKULที่จะทำเรื่องของพลังงานทดแทน 1,000 เมกเนี่ย ชัดเจนและมีคำตอบเนี่ยที่ชัดขึ้นว่าเราจะไปกับพันธมิตรเหล่านี้แบบนี้นะครับในกรอบ5ปีนี้ นะครับอันนี้เป็นเนื้อหาสำคัญเลยครับ